อ่ะสวัสดีฮะทุกท่านเนาะ
รูปไหมไหมเอาไหม
EP นี้ต่อเนื่อง ต้องสอบถามคุณตาก่อน เอาที่สบายใจได้คุณตาถึก
คือ
ลักษณะตาห้องครัวเนาะมุดในเนาะท่วมเนาะ
ครับ
ตั้งราคากับเดิมเลยแล้ว
ถือฮีดถือข้องถือหยังอยู่บ่ถือรักอยู่บ่คุณตาตัดสินใจดีๆพวกผมบ่ได้บังคับ
เจตนาของคนที่อยากจะทำห้องน้ำให้เนี่ยคือ
เด็ก
อยากให้เด็กปลอดภัย
อยากให้เด็กๆเนี่ยเวลาออกมาตอนกลางคืนไม่ต้องเดินออกไปกลาง
สะดวกสบาย
อืม
ค่ำกลางคืนไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
ปวดขี่ปวดเยี่ยวย่างออกมาจากบ้านก็
เปิดประตูมาฮอตห้องน้ำเลย
เปิดประตูมาก็เจอห้องน้ำเลยแบบมันไม่ได้ออกนอกตัวบ้านมันก็จะได้ไม่ต้องอันตรายหรือว่า
แม่นครับ
ตากฝนตากแดดย่างไปห้องน้ำ
แล้วแน่เราก็ไปอีทนอนไหนก็อีท
ส่วน ผมถามเด็กๆแล้วเด็กๆกะเด็ก
เด็กๆไม่เอา
ว้าว
เด็กไม่ได้อยากได้อยู่ตรงนี้
เพราะว่าห้องน้ำมีแล้ว
อืม
แล้ว
คุณตาว่ายังไงครับ
ส่วนคุณตาคุณยายว่ายังไงคุณตาคุณยายอายุมี
คุณตาตาม ตามเด็กๆว่าจะ
วุฒิภาวะเนาะ
ยังไงยังไงเนาะ
ตัดสินใจเอา
อ๋อ
อีแจ้งกับอีทเทียบุเจอ
ที่พ่อกันไป
อัมไปอีท
เอาตามห้องครัวแล้ว
โอเค
ทำแค่ห้องครัว
โอเคสุดแล้ว
สรุปแล้วครับ
สรุปแล้วเด็กๆก็ไม่เอาเนาะคือคุณตาก็บอกว่าทำเฉพาะห้องครัว
ต่อนี่แป๊ะนี่ก็คือนะ
ครับผมเอาแค่ห้องครัวขอบคุณมากๆครับคุณตา
โอเคครับผม
เอาต้องอธิบายด้วยว่าทำไมไม่เอา
ครับผม
มาอธิบายหน่อยพี่อีก
นะครับ
คือก็
ดังๆเลยพี่อีก
น่าตามหลานหลานไม่เอาก็
อ่ะใครก็ได้ ให้พูดสักคน
ข้อที่หนึ่งก็คือ
หลานไม่เอา
นะเด็กๆบอกว่ามีห้องน้ำแล้วจะไม่เอา ข้อที่สองคือ จารีตประเพณีที่นี่เขาค่อนข้างเคร่งครัดนะครับเคร่งครัดแล้วก็
ถ่ายรูปหน่อย
จะไม่อยากให้ห้องน้ำอยู่กับบริเวณบ้านเป็น
อืม
อือฮึ
อันขาด
อือฮึ
นะครับ เพราะว่าเขายังถือแบบยุคเก่าอยู่
แต่ที่สำคัญคือเด็กไม่เอาน้องพลอยก็
อือฮึ
เด็กๆก็ไม่เอาคุณตาคุณยายก็
ไม่เอาน้องเพชรก็ไม่เอา
ครับผม
ไม่กล้าปฏิเสธเรา ฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าให้ตัดสินใจไปเลยเพราะว่าเราไม่ได้บังคับ เราถามว่าถ้าเอาก็จะทำให้
ใช่
ถ้าไม่เอา เราก็จะได้ไม่ทำอะไรแบบนี้เพื่อความสบายใจ
อืม
เอาให้ผู้อยู่สบายใจด้วย
ครับผมก็สรุปประมาณนี้นะทุกท่านว่า
ถูกต้อง
คุณตาบอกว่าเอาเฉพาะห้องครัวแล้วกัน
ครับผม
เราไม่ทำเอาแต่ครัวคุณตาบอก
โอเค
โอเคนะ
ประมาณนี้เนาะตาเนาะ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
นะ
เพราะฉะนั้น
เนี่ยสรุปก็คือไม่ได้ทำนะ
ครับผม
เราอาจจะแก้กันง่ายๆ
ห้องน้ำตรงนี้เนาะ สวัสดีครับ
ครับ
ห้องน้ำตัวนี้เราอาจจะ หาอิฐบล็อกอะไรมาวางสำหรับเดินไปเนาะ
เดี๋ยวอาจจะแก้ไข
หาอิฐบล็อกมาวางก็พอ
ให้สบายเนาะ
เสริมไฟทางเดินอะไรก็ว่ากันไป
ถือไปด้วยเดี๋ยวค่อยจะไปล้างเท้าค่อยเหยียบน้ำมันนะ
ต่ออนบ้าน
แล้วครัวก็ ทำฝั่งนี้ก็ไม่ได้นะทุกท่านทำอาหารการกินเนี่ย
คุณตาคุณยายก็บอกว่าไม่เป็นไร
ทำได้ฝั่งนี้ฝั่งเดียว
ได้มันกว้างอยู่มันเยอะอยู่ที่เยอะอยู่ได้อยู่นี่
ส่วนเด็กๆก็ไม่เอาใน FC เราก็
ได้หมดเลย
ไม่รู้จะ
นะตรงนี้เนาะดีกว้างอยู่
ยังไงเราก็ต้องตามใจคนอยู่เนาะ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่นี่ทุกคนนี่มาดูด้วย ครัวเนี่ยจะไปทำอาหารฝั่งนี้ไม่ได้นะ
ฮะ
ทำกับคงกับข้าวฝั่งนี้ไม่ได้นะ
อย่าให้ทำกับข้าวข้างนี้ได้
อันนี้เขาเอิ้นหัวเฮือนเพิ่นบ่ให้เฮ็ดหยังเลยฝั่งนี้
ฟังนี่เฮ็ดกับเขาอะไร
บ่ได้ต้องมาอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว
ต้องมาเฮ็ดอยู่นี่บ่
ใช่
ได้
เราต่อออกได้ไม่เป็นไรต่อนะ
ต่อได้
นั่น
เดิน
แต่ว่า
แหละต่อได้เป็นหลังคาได้นั่งเล่น
ไปวางหน้าบ้านหน่อยนะไปล้างเท้าก่อน
ทำเป็นนั่งเล่นได้
อะไรได้ แต่ทำกับข้าวห้องน้ำไม่ได้
ซักพุงซักผ้าได้ไหม
ได้
ซักผ้าได้อยู่บ่ฟังนี่
แต่ห้องครัวไม่ได้
ห้องครัวไม่ได้ทำกับข้าวห้องน้ำไม่ได้เลยฝั่งโน้น มันก็เลยต้องเลือกไง ตามนั้นแหละตามธรรมเนียมเพิ่น
ครับครับ
แมน
อย่าห้องน้ำมีแล้วเนาะ
ห้องน้ำมีแล้วด้วยเพิ่นเว้า
เดี๋ยวก็อยู่ใกล้ๆเองก็ไม่ใกล้เท่าไหร่เ
ครับผม
สรุปก็คือ ตรงนี้ไม่สามารถทำห้องครัวได้ เพราะว่าเขาถือเนาะ
มันเป็นหัวเฮือนเห็นไหมตรงนี้เราต้องมาดูก่อนว่าฝั่งนี้เรายังเอาของออกเลย โล่งในห้องเนี้ย
เป็นแบบประมาณนั้น
เขาจะเป็นหัวเฮือนเพิ่นว่าบ่ให้ใกล้บ่ให้เขาขนาดลูกสะใภ้บางบ้านเขาไม่ให้เหยียบไม่ให้ใกล้เลยนะ
ค่อยก็ขึ้นบ้านตาในไม่ได้
ไม่ให้ขึ้นเลยนะ อันนี้สำคัญ เขาถือมากๆฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเอาขนบธรรมเนียมประเพณีเขาไปด้วย
วิ่งป่ะ
อาจจะเป็นตรงนี้อาจจะเป็นที่
ทำปกรอ
นั่งเล่นเอาแค่เอาอะไรมายกตั้งอะไรแบบนี้
ตรงนี้จะเป็นครัว เนาะตรงนี้เป็นครัว
ไปฝนตกเลยฝนตาครับครับขอบคุณครับคุณตาคุณยายขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตัดสินใจแล้วนะคุณตาคุณยายก็ฟันธง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ครับ
เนาะ เราก็ไม่บังคับ
ครับ
นะฮะ
ใจเย็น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 
ทุกท่านก็ นะครับด้วยอย่างที่นะครับบอกเนาะนะครับว่า ขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับ ทางนี้จะค่อนข้างนับถือ นะครับเคร่งครัดนะฮะทุกท่านก็ขอโทษขออภัยนะครับ FC ที่เมตตาแล้วก็อยากให้น้องๆได้ห้องน้ำที่ใกล้บ้านเนาะ นะครับพวกเราอยากทำแต่ว่าด้วยความ นะครับจำเป็นในสถานการณ์แล้วก็นะครับ
FC จะ
อย่างที่คุยกันไว้นะฮะก็ อาจจะไม่ได้ทำเนาะ นะครับผม เพิ่มมอใหญ่ ชูเชื่อครับครับครับผมขอบคุณครับครับขอบคุณครับยายบอกยายไปทำกับข้าวก่อน นะ ฉะนั้นแล้วก็นะครับหวังว่า FC จะเข้าใจเนาะนะครับถามว่าห้องน้ำตรงโน้นไกลไหมนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ ถ้าเราเพิ่มแสงสว่างจัดแจงพื้นที่ให้สะอาดสะอ้าน คิดว่ามันน่าจะดีหน่อย น่าจะโอเคหน่อยนะครับเพราะว่าเด็กๆก็ไม่อยากได้ห้องน้ำใหม่ นะครับคุณตาคุณยายก็อึกอักอึกอักด้วยความเกรงใจพวกเราเนาะนะครับใจอยากทำให้ก็กลัวผิดกลัวอะไร ก็เลยบอกว่าเอาให้มันชัดเจนเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมานะครับเสียใจเสียดายที่หลังท่านก็เลยบอกว่างั้นสรุปก็คือไม่เอา คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะคลิปนี้เพชร งั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสวัสดีครับบ๊ายบาย